ฝรั่งประเทศไหนดี สาวสายฝรั่งหลายคนนะคะ อยากจะทราบว่าฝรั่งประเทศไหนดี ที่เราควรที่จะเลือกมาเป็นแฟน เดี๋ยวอุ้มอธิบายให้ฟังนะคะว่าเราควรจะเลือกฝรั่งประเทศไหนดี ฝรั่งนะคะ เราจะเลือกประเทศไหนดีทั้งนั้นค่ะ แล้วประเทศนั้นก็ มีฝรั่งไม่ดีปนกันด้วย อย่างที่อุ้มเคยบอกนะคะว่าบนโลกใบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทุกพื้นที่ทุกประเทศทุกอำเภอทุกเขตหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะ โลกกลมๆมีทั้งคนดีและคนไม่ดีเดินชนปะปนกันไป เราไม่สามารถที่จะไปชี้ชี้ชี้ได้นะคะ ว่าคนนี้ดีคนนี้ไม่ดี เพราะฉะนั้นการที่เราเป็นสายฝรั่งการที่เราจะหาแฟนฝรั่งนะคะ เราควรจะเริ่มต้นตั้งแต่การสานความสัมพันธ์ คือการศึกษาซึ่งกันและกันค่ะ อย่าไปคิดว่าเฮ้ยฝรั่งประเทศนี้ต้องดีนะ ฝรั่งประเทศนี้ต้องดีนะ คนไม่ดีก็มีค่ะ นะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะเซฟตัวเราเองที่สุดคือการพูดคุย การได้ มาเดท เจอตัวกันทดลองใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน หรืออาจจะได้ไปเยี่ยมเยียนเขาที่ประเทศของเขานะคะ ศึกษากันให้ดี รู้จักนิสัยใจคอ เขามีข้อดีข้อเสียยังไงนะคะ เรารับได้ไหม เรารับได้ก็โอเคนะคะ ท่องคำไว้คำว่าอดทน อย่างที่เคยบอกเนาะ ถ้าเรารับไม่ได้หรือว่าคิดว่ามันไม่ไหว ก็เทเลย เทเลยค่ะ ไม่ต้องเสียดายนะคะ เพราะชีวิตเราอะเดินไปอีกข้างหน้าอีกยาวไกล อย่าทนฝืนที่จะคิดว่าเขาคือฝรั่งจะอะไรก็ได้ ไม่อะไรก็ได้นะคะ ถึงเราจะหาแฟนฝรั่งเราก็ต้องเลือกฝรั่งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นนะคะ ฝรั่งทุกประเทศมีดีและไม่ดี ควรจะเลือกตั้งแต่ตอนที่คบหากัน อุ้มขอเน้นนะคะ ไม่ใช่ว่าคบกันแล้วคุยกันแล้วเดทกันแล้ว จะตกลงใช้ชีวิตร่วมกันแล้ว จะมามีคำถามให้กับตัวเองว่าฝรั่งประเทศไหนดี คุณขาคุณเดินมาไกลแล้ว คุณเดินมาไกลแล้วจริงๆนะคะ ถ้าคุณคิดเขาว่าเขาใช่อ่ะ ก็เอาเถอะ แต่ถ้ามันไม่ใช่ก็เลิกเถอะนะคะ อย่าไปเหมาประเทศนะคะ ยังไงอุ้มก็ยังเป็นกำลังใจให้สาวสายฝรั่งนะคะ เน้นฝรั่งดีๆยังมีอยู่จริงนะคะ มีทุกประเทศด้วยนะคะ ขอให้คุณหาฝรั่งคนนั้นให้เจอ ใช้สติให้เยอะๆ มีคำถามฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้นะคะ ฝากกดติดตามช่องมาดามอุ้ม 23 Channel ด้วยนะคะ เพื่อคุณจะไม่ได้พลาดคลิปดีๆของอุ้มในคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามอุ้มด้วยนะคะอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะคะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปของอุ้มค่ะ ขอบคุณค่ะ